สุดยอดกราฟิกการ์ดระดับมหาเทพ NVIDIA Tesla NVIDIA Quadro และ AMD FirePro เพื่องานออกแบบ 2 มิติและ 3 มิติทุกประเภท งานตัดต่อวิดีโอทุกชนิด งานสร้างแบบจำลอง งานเสมือนจริงทุกรูปแบบ งานประมวลผลชั้นสูงทุกระดับความซับซ้อน และคอมพิวเตอร์กราฟิก super high-end ระดับ Workstation สมบูรณ์แบบทั้งระบบโดย Deva Natural คอมไทยระดับโลก
สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ Complete Extra อีกแล้วในสัปดาห์นี้นะฮะซึ่งในช่วง Show Time วันนี้นะฮะรายการของเรานะฮะมาบุกร้าน TKCOM ฮะเดี๋ยวเราไปเจาะลึกในส่วนของร้าน TKCOM กันดีกว่าฮะ
เรามาอยู่ที่ศูนย์การค้าที่ขายของไอทีที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย นั่นก็คือพันทิพย์พลาซ่าประตูน้ำนั่นเอง ซึ่งในวันนี้เราจะไปเจาะในร้านค้าร้านหนึ่งนะฮะเรียกได้ว่าเป็นร้านที่มีชื่อเสียงมากนะครับชื่อว่าร้าน TKCOM นั่นเอง
สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้จักกับร้าน TKCOM นะครับในวันนี้นะฮะผมจะพาเพื่อนๆมารู้จักในส่วนต่างๆของร้านนะฮะไม่ว่าเขาจะมีการขายสินค้าอะไรบ้าง accessory ต่างๆรวมไปถึงประวัติความเป็นมาของทางร้านด้วยครับ ร้าน TKCOM นี้ตั้งมากี่ปีแล้วฮะ
เริ่มจริงๆแล้วถ้าอย่างนั้นต้องนับย้อนไปประมาณ 12 ปี ตั้งแต่เราเริ่มเข้ามาเป็นพนักงานที่อยู่ในพันทิปก่อนเป็นช่างซ่อมตามร้านทั่วไปก่อนนะครับ
ครับผม
แล้วตอนหลังมาเราก็เริ่มพอเริ่มเก่งขึ้นแล้วเริ่มพัฒนาฝีมือขึ้นมา ผมก็มีความรู้ทางด้านการคอมพิวเตอร์ส่วนแฟนในบัญชีแล้วก็ค้าขาย
ครับ ครับผม
เราก็เลยตัดสินใจว่าเปิดร้านเองดีกว่าแล้วเริ่มจากการรับซ่อมแล้วขายอะไรนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋ อ ก็คือมาเริ่มขายเมื่อ10 ปีที่แล้วประมาณ
เมื่อประมาณสัก5-6 ปีแล้วเพิ่งจะเริ่มแบบเริ่มเน้นๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
5-6 ปี อืม
หลังจากนั้นเราก็เริ่มแบบเห็นแนวทางว่าคอมพิวเตอร์แต่งเนี่ยยังไม่มีนะในประเทศไทยมีแบบตอนนั้นมีน้อยมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าลูกค้าที่เริ่มรู้จักเราแล้วเราจังหวะตอนนั้นเราก็เล่นของแรงด้วยเราก็ส่วนตัวนี่ชอบอยู่แล้ว
อ่า อ่า
ก็เลยแบบ ทำไมไม่เอาเข้ามาขายนะในเมื่อตลาดก็มีคนก็อยากได้เยอะแต่หาซื้อกันไม่ได้เราก็ตอนนั้นเราก็เลยคิดกับแฟนเสร็จแฟนว่าอ้าวลองดูสักตั้งหนึ่งอะเราก็เลยตัดสินใจบินไปต่างประเทศเพื่อไปหาสินค้าพวกนี้เข้ามาขาย
อืม สมัยนั้นน่ะที่พี่เริ่มเอามาขายแรกๆเนี่ย ความฮิตอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้าง
โอ้สมัยตอนแรกๆนี่ต้องบอกว่าเหนื่อยเหนื่อยครับอย่างเคสเนี่ยทั่วไปขายตัวละพันของเราเข้ามาแรกๆตอนนั้นเคสแต่งแพงมากตัวหนึ่ง7,000
ผลตอบรับ อา
8,000ก็ยังไม่รู้จะขายใครแต่ว่าพอเอาเข้ามามันก็ขายหมดทุกที
ใช่ อ๋อก็คือเรียกว่าเริ่มมีกระแสมาตั้งแต่ตอนนั้นเลย
แล้ว ใช่ครับเริ่มนั้นเรานั้นคนก็รู้จักเราเริ่มอยากได้ยี่ห้อนู้นยี่ห้อนี้ก็มาออร์เดอร์กับเราเราก็สั่งต่างประเทศให้อะไรเงี้ยครับ
อืม อืมแล้วอย่างภายในร้านเนี่ยครับมีอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์อะไรบ้างครับที่เรียกได้ว่าขายดีที่สุดในร้าน
เอาถ้าสินค้าขายดีของเราน่าจะเป็นเคสนะครับเคสกับ cooler นะครับส่วนพวกฮาร์ดแวร์ทั่วไป
อา
CPU Mainboard นี่เราก็ขายได้นะครับแต่ว่าแบบ เราเน้นของแรงอะอาจจะไม่ได้ขายเยอะเหมือนร้านอื่นที่ขายพวกสินค้าตลาดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อาครับผมแล้วอย่างพวกอุปกรณ์ชุดแต่งล่ะพี่อย่างพวกพัดลมหรือว่าอุปกรณ์ cooling
CPU cooler น่าจะ
พวกชุดน้ำอะไรอย่างเงี้ย
น่าจะเป็นชุดน้ำกับ cooler เนี่ยแหละครับที่ขายดีที่สุดรองลงมาก็เป็นเคสใช่ครับ
อืม ครับผมแล้วอย่างแบรนด์สินค้าที่ตอนเนี้ยที่ทางร้านขายเนี่ยมีร้าน TK เองที่นำเข้ามาขายเอง มีบ้างไหมครับ
ครับ มีครับ
มีอะไรบ้าง
เราก็นำสินค้าที่เข้ามาขายเองก็จะมีแบรนด์พวกดังๆของเราก็จะมี Thermaltake นะครับ Lian-Li นี่เป็นแบรนด์ไต้หวันจะผลิตเคสอลูมิเนียมอย่างเดียวแล้วก็ Zalman เป็นเกาหลี
ครับ
แล้วก็จะมี TT Sport เป็นออกแนวตลาด gaming เมาส์คีย์บอร์ดอะไรพวกนี้ครับหูฟังแล้วก็จะมีก็
ครับผม พวกเคส
พวกใช่ครับพวกเคสอะไรนิดหน่อยอีกประมาณ5-6แบรนด์แล้วก็แรม
นี่
Memory G-Skill ของเราเป็นตัวแทนจำหน่ายเจ้าเดียวในประเทศไทย
อา เอาละครับพี่ถ้าพูดถึงแบบโดยรวมคือจุดเด่นคำว่า TKCOM เนี่ยอะไรคือจุดเด่นของในร้านของพี่
อะไรคือจุดเด่นในร้านต้องบอกว่าไอ้ที่สร้างชื่อเราจริงๆเลยก็คืออุปกรณ์แต่งนะครับแล้วก็เรื่องของการบริการ
ครับ อืม
ขาดไม่ได้คือบริการที่ร้านเนี่ยจะเน้นเรื่องการบริการเป็นอันดับสำคัญที่สุดเลยครับ
ครับผม
ลูกค้าที่ซื้อเครื่องให้เราประกอบให้เราจะเน้นการเก็บสายเก็บให้แบบสวยงามเรียบร้อยอย่างกับเคสที่เราโชว์นี่แทบจะไม่เห็นสายไฟเลยจะเก็บไว้ให้สวยงามเพื่อที่ลมมันจะได้ระบายเต็มที่
อืม ก็คือพร้อมใช้งานเลยแบบคือเอาไปแล้วไม่ต้องกลับมาใหม่
ไม่ต้องกลับมาใหม่ครับ
ใช่ใช้ยาวไปเลย
แต่ให้ต่อให้กลับมาเราก็ไม่คิดค่าบริการลูกค้าอีกทีหนึ่ง
อืมครับผม
ถ้าร้านอื่นอย่างซื้อทั่วไปจะมีค่า service ตลอดของเราไม่คิดของเราให้ลูกค้าฟรี
ผมเห็นร้านพี่ขาย accessory พวกของแต่ง water cooling ที่พี่บอกไปตอนต้นน่ะก็คือว่า มีอะไรบ้างครับ
ก็ตอนนี้หน้าร้อนผ่านหน้าร้อนมาแล้วต้องบอกเงี้ยครับแต่ชุดน้ำก็ทุกคนเล่นกันเรื่อยๆนะครับของเรามี
นะ ครับผม
water cooling ชุดน้ำที่นำเข้ามาเองนะครับจะมี 1 Alpha Cool เป็นของแบรนด์เยอรมันนะครับแล้วก็มา
อืม
Swiftech นะครับแล้วตอนนี้ที่ขายดีที่สุดของเราก็เป็นยี่ห้อ XSPC
XFTC ครับผม
ใช่ครับ XSPC
ก็คือขายทุกส่วนเลยที่เป็นชุดน้ำ
แล้ว ใช่ครับก็มีตั้งแต่ระบายความร้อน CPU การ์ดจอแรมนะครับแล้วก็อีกระบบหนึ่งตอนนี้ที่กำลังเริ่มนิยมเข้ามาเขาเรียกว่าระบบ
อืม
Liquid ก็คือระบบปิดจะเป็นสายสีดำจะไม่เห็นน้ำวิ่งนะครับแต่ว่าจะเน้นที่เงียบแล้วก็คุณภาพดีเย็น
อ่า และอย่างแนวโน้มต่อไปในอนาคตได้อย่าง Water Cooling ชุดแต่งเนี่ยพี่คิดว่าวงการแต่งของทาง Water Cooling หรือว่าอุปกรณ์แต่งต่างๆเนี่ยจะมีแนวโน้มไปทางไหนบ้าง
ตอนนี้ผมว่ามันก็ยังเดินไปเรื่อยๆอยู่นะครับยังไม่ถึงจุดสิ้นสุดหรือตันเพราะว่ามันมี product ออกมาใหม่ๆเรื่อยๆแล้ว อีกแนวหนึ่งก็คือพวกคอมพิวเตอร์มันพัฒนาให้เร็วขึ้น
อืม
แรงขึ้นแต่ว่ามันก็ร้อนขึ้นมาคู่กันมาทั้งนี้ทำให้มันยังขายไปเรื่อยๆครับแล้ว user ที่ใช้งานตอนนี้ผมว่าคอมพิวเตอร์มันเริ่มแพร่หลาย
ครับ
คนหันมาใช้คอมพิวเตอร์กันเยอะขึ้นมาก
ก็ราคา
ก็ตลาดไปได้เรื่อยๆ
ตลาดมันเริ่มสูงขึ้นราคาก็อาจจะมีถูกลงบ้างใช่
ถูกลงการแข่งขันเริ่มสูงขึ้นถูกลง
มันมีถูกลงมาเรื่อยๆก็คือทำให้ คนสามารถหยิบจับได้มากขึ้น
หยิบจับได้ง่ายขึ้นเมื่อก่อนเข้ามาแรกๆแพงมาก
ใช่ครับ <chuckles>
ชุดหนึ่งนี่ต้องมีหมื่นกว่าตอนนี้ 5,000 6,000 คุณเป็นเจ้าของได้แล้วครับ
ครับพี่ต้นและอย่างสินค้าอะไรบ้างฮะที่มีคนเข้ามาสอบถามกันมากเลยว่าเฮ้ยพี่ที่ร้านมีไหมอะไรอย่างเงี้ย
เอางี้ดีกว่าผมแนะนำเป็นว่าสินค้าตัวไหนขายดีของแต่ละวันแล้วกันเนาะ
อาครับผม
สินค้าในของเราเนี่ยที่ขายดีๆส่วนมากแต่ละวันลูกค้าจะเปลี่ยนกันมากที่สุดก็คือตอนนี้นะครับกราฟิกการ์ดการ์ดจอรองลงมาก็เป็นแรมนะครับส่วนมากก็จะมีเพิ่มแรมกันตลอดนะครับพอยิ่งเกมใหม่ออกมากินสเปคมากขึ้นแล้วก็อย่างช่วงกราฟิกการ์ดจะช่วงนี้เป็นช่วงของเกมจริงๆเด็กยุคใหม่เดี๋ยวนี้ต้องเล่นเกมกันทั้งนั้นเลยครับ
อืม ครับผม แรมยิ่งสูงขึ้น ครับผม
ก็เกมการ์ดจอเราจะขายดีมากครับการ์ดจอแล้วก็รองลงมาอีกชิ้นหนึ่งก็คือตอนนี้เป็น product ใหม่นะครับเพิ่งเข้ามาแต่ก็ขายดีมากก็คือ SSD
อา ก็
Solid State Drive ใช่ช่วงนี้เริ่มฮิตครับ
ช่วงนี้ก็เริ่มฮิต
ขายดีมากช่วงนี้มีแต่คนมาอัปเกรดเพิ่มกันไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊ก PC ก็มาใส่ SSD กันทั้งนั้นครับ
ครับผมพี่ผมถามอีกอย่างอย่างสมมุติคนที่มาถามซื้อการ์ดจออย่างเงี้ยอย่างพี่นำเข้าในส่วนของแบรนด์ EVGA เอง
ใช่ครับ
มีคนเข้ามาถามปุ๊บถามแบรนด์อื่นบ้างไหม
มีครับมีเราก็แนะนำทุกแบรนด์เราขายทุกแบรนด์นะครับร้านเราครับลูกค้าอยากได้เราต้องการก็เขาต้องการอะไรเราเสนอขายให้ทุกอย่างเราไม่ได้เน้นนะครับแต่ถ้าลูกค้าถามว่าอันไหนดีที่สุดเป็นธรรมดาเราก็ต้องตอบว่า
อา อา
EVGA ครับ
เพราะพี่นำเข้ามาเอง <chuckles>
เป็นแบรนด์อเมริกาใช่ครับเราเรื่องการรับประกันของเราสุดยอดครับเรารับประกัน service ให้เต็มที่ได้เรา fight ให้เต็มที่ครับ
ครับผม คืออย่างงี้ถ้าสมมุติอย่างแบรนด์สินค้าของพี่เองเนี่ยที่พี่นำเข้ามาอย่างเรื่องประกันอย่างเงี้ยพี่ก็คือประกันจากกับทางร้านเองใช่ไหมครับก็คือถ้าสมมุติมีปัญหานี่อาจส่งนอกเลยใช่ไหมพี่หรือว่าไง
ครับ ครับ ใช่ครับส่วนมากแล้วเราจะมีสต็อกของเคลมมาให้ลูกค้าอยู่ตลอดอยู่แล้วครับ
อืม
นอกจากว่าตัวไหนที่ไม่มีหรือว่าตกรุ่นไปแล้วเราก็จะส่งเมืองนอกแล้วเมืองนอกก็อาจจะ CN กลับมาหาเราเราก็จะตีเสนอคืนให้ลูกค้าให้ลูกค้าอัปเกรดเป็นรุ่นใหม่ไป
อ๋อ เอาครับพี่ต้นครับและอย่างแนวโน้มในความคิดของพี่แนวโน้มการตกแต่งคอมพิวเตอร์อุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ต่างๆเนี่ยที่จะตกแต่งที่จะสามารถอัปเกรดคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยแนวโน้มในทิศทางที่พี่คิดเนี่ยในอนาคตจะเป็นยังไงบ้าง
ในความคิดของผมนะครับตอนนี้ตลาด PC มันเหมือนมันหดลงไปนิดนึงเพราะว่าโดนโน้ตบุ๊กเข้ามาแซงนะครับแต่ว่ากลุ่มที่เล่น
อืม ครับ
PC ก็ยังมีอยู่และในกลุ่มตรงนี้ก็ยังตอนนี้ผมว่ากลุ่มที่เล่นคอมพิวเตอร์ของแต่งแล้วก็แรงขึ้นเนี่ยผมว่ามันโตขึ้นเมื่อก่อนคอมพิวเตอร์บางคนไม่เข้าใจว่าทำไมตัวนี้ 40,000 50,000 ทำไมตัวนี้ 10,000 อย่างเงี้ยครับ
อืม
คิดว่าเป็นคอมพิวเตอร์เหมือนกันแต่พอเข้าจริงตอนนี้มันไม่เหมือนละ คุณซื้อได้เท่านี้คุณจะใช้งานตรงนี้ไม่ได้
ครับผม อืม
มันก็เลยทำให้กลุ่มตรงนี้เริ่มเห็นความสำคัญของตรงนี้ของแต่งหรือของที่แรงมากขึ้นก็ทำให้มันค่อยๆขยับโตขึ้นไปเรื่อยๆได้
ครับผมก็คือว่าถ้าต้องการเล่นเกมแรงๆก็ต้องแลกกับของแรง
งบประมาณใช่
ใช่ครับก็เรียกได้ว่าตลาดในอนาคตอาจจะเติบโตไปเรื่อยๆเพราะว่าเกมก็กินสเปคไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆใช่ครับ ใช่
<laughs> หรือว่าในส่วนอื่นการทำงาน
ซอฟต์แวร์ต่างๆใช่
ต่างๆก็กินสเปคไปเรื่อย
คนก็เริ่มหันมาเล่นพวกนี้เยอะขึ้นนะครับของแรงๆเยอะขึ้นโตขึ้นทุกปีและอีกอย่างตลาดผมว่าราคามันถูกลงด้วยยิ่งมีหลายๆเจ้านำเข้ามาราคาถูกลงกดลง
ๆครับผม ใช่ ยิ่งคนใช้เยอะราคาก็ยิ่งถูกลงด้วย
ถูกลงใช่ครับ
ครับผมเอาละฮะนี่ก็คือทั้งหมดจากร้าน TKCOM นะฮะยังไงวันนี้ผมต้องขอขอบคุณพี่ต้นด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมแล้วเจอกันช่วงหน้าครับ
Bones covered up by suits as the visible scars they multiply. Kiss it goodbye. Too stubborn and now you're destroyed. Tick tock, the time bomb has been recognized, been pressurized. Nowhere.
ASUS Republic of Gamer.